อยู่ที่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆอยากให้เข้ามาดูสินค้าที่ร้านนะคะปกติติ๊กก็จะไลฟ์สดแต่พอดีช่วงหลังมีการขนส่งสินค้าบ่อยครั้งคือติ๊กเดินทางเอง ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่จังหวัดใกล้ๆที่ติ๊กสามารถขับรถเองได้ติ๊กก็จะไปส่งเองถึงบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ไกลๆติ๊กก็จะส่งขึ้นขนส่งเอกชนไปให้ สินค้าในร้านตอนนี้นะคะ อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยก็คือมีตัว Golden Bow 11 แรง RT 110 พัทตัวนี้ติ๊กลงไปใน คลิปให้ดูบ้างแล้ว ก็มีตัว RT 110 พัท ไดสตาร์ทตัว RT 110ไฟเล็ก ตัวยันมา YM แล้วก็ ตัวนี้เป็น 160 LE เป็นตัวไดสตาร์ทนะคะ ที่เพิ่งเข้าใหม่ เดี๋ยวจะให้ช่างติดคลิปให้ชมทุกตัว แล้วก็เป็นตัว 150 Di เครื่องทุกตัวเดิมหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 110 พัด